โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
ครับมาพบกับผมครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพ คู่ที่สองรอบสี่ทีมสุดท้ายครับก่อนที่จะรับชมการวิเคราะห์ชมคลิปครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ ซึ่งตอนนี้ครับถือว่าฟุตบอลคอนคาเคฟโกลด์คัพเดินทางมาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายคู่ที่สอง เป็นการพบกันของทีมชาติเม็กซิโกครับทีมจังโก้พบกับทีมชาติแคนาดาครับซึ่งคู่นี้ครับจะทำการเตะเวลา เก้าโมงเช้าของวันที่สามสิบ วันศุกร์นะครับอย่าลืมนะครับวันศุกร์ที่สามสิบ เก้าโมงเช้านะครับ ซึ่งคู่นี้ครับจะเตะที่สนาม เอ็น จี อาร์ Stadium ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเม็กซิโกกับทีมชาติแคนาดานะครับ ซึ่งผลงานของทั้งสองทีมนะครับนัดล่าสุดนะครับทีมชาติแคนาดาครับเอาชนะทีมชาติคอสตาริกาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทีมชาติเม็กซิโกครับก็ทุบฟอร์มเก่งเอาชนะทีมชาติฮอนดูรัสสามประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่ง ทั้งคู่นี้ครับเคยพบกันมาแล้วในรายการนี้นะครับในปี สองพัน ในปี สองพันสิบเก้า นะครับทีมชาติเม็กซิโกเอาชนะทีมชาติแคนาดาได้ สามหนึ่ง แล้วก็ปี สองพันสิบหก ทีมชาติเม็กซิโกเอาชนะทีมชาติแคนาดาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ตามสถิติคู่นี้นะครับถือว่าเม็กซิโกคุมทีมชาติแคนาดาพอสมควรนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมชาติเม็กซิโกนะครับกุนซือคือเกราโดมาติโนสามารถทำทีมทะลุผ่านฮอนดูรัสได้มาสามประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเป็นทีมที่มาด้วยความแข็งแกร่ง ในรายการนี้ครับถือว่าทีมชาติเม็กซิโกยังไม่เสียประตูหรือว่าเก็บคลีนชีทได้มาตลอดครับ ส่วนสภาพความพร้อม ไม่มีปัญหานักเตะหรือผู้เล่นที่ติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับ ถือว่ามาติโน จะส่งแกนหลักที่ดีที่สุดลงสู่สนามให้กับทีมชาติเม็กซิโกในการทะลวงไส้ทีมชาติแคนาดานะครับ นักเตะที่ถือว่า เป็นตัวหลักความสำคัญของทีมชาติเม็กซิโกนะครับ ถือว่า ในเกมรับ ในเวลาในในการบัญชาเกมถือว่าเฮกเตอร์เอเรล่ากับโจนาธานดอสซานโตส เอสซันอัลบาเลสถือว่าเป็นสามประสานในแดนกลางที่ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับส่วน สามประสานในแดนหน้าของเม็กซิโกก็ถือว่าแข็งแกร่งเช่นเอลโบเลนปีนาดานะครับ โรเซลิโอฟูเนสโมริแล้วก็เจซุสโคโรนาถือว่าเป็นสามประสานจอมแกร่งของทีมชาติเม็กซิโกนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับนักเตะที่น่าจับตามองของทีมชาติเม็กซิโกคือจอห์นธานดอสซานโตสก็แล้วก็เอ็กเตอร์เอเรล่าที่เป็น key man หลักให้กับทีมชาติเม็กซิโกนะครับ ส่วนทีมสภาพความพร้อมของทีมชาติแคนาดาของกุนซือจอห์นเฮดแมนนะครับ การที่ผ่านคอสตาริกาสองประตูศูนย์ถือว่าไม่ยากนักสำหรับทีมชาติคอสตากับทีมชาติแคนาดานะครับ ซึ่งถือว่าเฮดแมนนั้นน่าจะ ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสู่สนามเพราะว่าไม่มีรายงานผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆของกุนซือจอห์นเฮิร์ตแมนนะครับส่วนนักเตะที่จะลงสู่สนามของ ทีมชาติแคนาดาคือลูคัสคาวาลินีนะครับเป็นหน้าเป้าแล้วมี นักเตะที่ถือว่าเป็นหน้าต่ำและคอยบัญชาเกมในแดนรุกให้กับทีมชาติแคนาดาคือ โจนทานโอซาริโอและก็เดวิดไฮเลตนะครับส่วนนักเตะที่เล่นว่าบิงถือบิงแบ็กที่เล่นได้ดีคือ ทายอนบูซานาแล้วก็ลิซซี่ยาเล่ถือว่าเป็นเกมวิงแบ็กที่สำคัญของทีมชาติแคนาดานะครับโอ้โห ซึ่งถ้าเทียบชั้นผู้เล่นแล้วก็สภาพความพร้อมของทีมเทคนิคเทคนิคต่างๆรูปแบบการเล่น ทีมเม็กซิโกถือว่าเหนือกว่าทีมชาติแคนาดาพอสมควรในรายการนี้นะครับ โดยเฉพาะเกมรุกของทีมชาติเม็กซิโกที่ทะลวงแทรกไปแล้วสิบสามประตูนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ ทีมชาติแคนาดาเนี่ย เป็นทีมที่ถือว่าเล่นได้ดีแต่เล่นได้ดีในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับเม็กซิโกถือว่าเม็กซิโกทำได้ดีกว่านะครับ เกมรุกของเม็กซิโกถือว่าเป็นเกมรุกที่ดุดุดันแล้วก็ มีความรุกที่หลากหลายส่วนทีมชาติแคนาดาครับ ถือว่าเป็นทีมที่มีฟอร์มการเล่นมาตรฐานที่ standard แต่ถ้าเทียบชั้นปอนด์ต่อปอนด์ ทีมชาติเม็กซิโกมีโอกาสที่จะเข้าชิงมากกว่าทีมชาติแคนาดานะครับ โค้ชเตี้ยให้ทีมชาติเม็กซิโก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติแคนาดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าสู่รอบ final หรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเทียบกันว่าในรายการนี้แหละ ทีมที่ จะเป็นคู่ชิงน่าจะตามคาดของหลายๆสื่อคือทีมชาติเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาพบกับทีมชาติจังโก้เม็กซิโกนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ